สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ในวันหยุดนะคะ มื้อนี้นะคะทุกคน ตำคือเก่าค่ะ อันนี้จะเป็นตำซั่วนะคะทุกคน เห็นบ่คะ หลังจากที่บ่ได้กินโดนนะคะ ลำไยแบบบ่ค่อยได้หยุดนะคะทุกคน นะคะ มาเด้อค่ะ นี่ตำบักแตงค่ะ ตำซั่วบักแตงนะคะเนาะทุกคน ตำซั่วบักแตงก็ใส่พริก มื้อนี้ใส่พริก 2 เม็ดนะคะทุกคน มีแคบหมูนำ แล้วก็มีบักกอกใส่นำเด้อค่ะ นะคะทุกคน ใส่บักเขือเล่นนำ ค่ะทุกคน พี้ ขนมจีนอยู่พี้ กับผักคือเก่าค่ะ ผักหลายๆ เฮาก็เน้นกินผักคือเก่านะคะ ทุกคน ผักกรอบดีดี ทุกคน เอามาใกล้ๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนอย่างนัวเลยค่ะทุกคน พู้นน่ะ ถาดบักใหญ่หนึ่งค่ะทุกคนนี่ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ พู้นน่ะ ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นขนมจีนแห้งนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นใบเตยนะคะ มีใบเตย มีดอกอัญชัน มะเขือเล่นก็ใส่เป็นหน่วยเลยค่ะ กากหมู ย้านดีดใส่ตาก็ย้าน <laughs> มื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ อ้ายชายก็ไปเฮ็ดงาน มื้อเช้านี้ลำไยก็เล่นกับน้องหมานะคะ เอาคลิปน้องหมาลงไปแล้ว น้องหมากันบ่ค่อยกินข้าวค่ะทุกคน กินข้าวยาก หยอกแต่กันค่ะทุกคน น้องหมาก็ได้ จับขนมเส้นบ่ค่อยอยู่มือแล้วค่ะทุกคน ผักสองต้น แมงวัน แมงวันมาแต่ไสน้อกัน แซ่บ เน้นกินผักคือเก่าเนาะค่ะ เน้นกินผักกับกินเส้น ใส่ส้มผักนำ แซ่บคักค่ะทุกคน ขนมจีนถุงหนึ่งนะคะ ถุงบักใหญ่ ตำเบิดเลยค่ะลำไย หิวข้าวนะคะ มื้อเช้าลำไยกินนั่นกาแฟนะคะ กับต้มมาม่า ตอนนี้ก็เที่ยง เฮ็ดจั่งใดก็สิกินเบิดละทุกคนพู้นนะ ขนมเส้นถุงบักใหญ่ บักแตงนะคะ ใส่บักแตงหน่วยหนึ่ง เอาบักแตงใส่นำนะคะ ตำซั่วนะคะ ตำซั่วบักแตง มักกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ผักก็กรอบดีดีนะคะ ช่วงหน้าหนาวผักมันสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ ช่วงปีใหม่นะคะ ผักกรอบๆจั่งซี้เนาะ เฮ็ดแปะซะนะคะทุกคน ห่อแปะซะกินแซ่บแซ่บ คนจะกลับไปบ้านนะ ส่วนน้ำเต็ม เทศกาลปีใหม่เพิ่นสิมักเฮ็ดแปะซะกินกันนะคะทุกคน อยู่แถวบ้าน มะเขือเล่นหน่อยก็แซ่บเนาะ มะเขือเทศราชินีนะคะทุกคน นี่ก็ใส่เป็นหน่วยด้วย แต่ว่าลืมใส่อีกะปูค่ะมื้อนี้ <laughs> ตำจั่งใดก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่ <coughs> เกือบสำลักค่ะทุกคน โคกบักใหญ่นะคะ เต็มโคกเลยไหมคะทุกคน ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปแล้วหลายค่ะทุกคน ขนมจีนห่อหนึ่ง ใส่บักแตงนำหน่วยหนึ่ง ใส่บักกะเล่น ใส่ส้มผักเนาะค่ะเนาะ เต็มโคกเลยค่ะบัดนี้ เป็นอาหารง่ายๆเนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆ กินแบบนี้ก็เพื่อสุขภาพอยู่เด้อค่ะเนาะ เพราะว่าลำไยแบบว่า เฮ็ดรสแบบว่ารสบ่ได้จัดแฮงนะคะ บักพริกก็บ่ได้เผ็ด คล้ายๆเฮากินสลัดเนาะนะคะเนาะ สลัดผลไม้ ใส่ขนมเส้น แซ่บในแบบของเรานะคะทุกคน น้ำเพิ่นเอียงมาทางพี้ เอียงมาทางพี้ เอียงมาทางผักพี้ค่ะทุกคน น้ำ พระธาตุก็ว่าสิซื้อพระธาตุใหม่อยู่ เพราะว่าอันนี้ ตำ ใส่ผ้าถานี่ตลอดเลยค่ะทุกคน หรือบ่ซั้นก็เอาใบตองมาฮองเนาะ ทุกคน แซ่บคัก จักนาทีล่ะ 16 นาทีเห็นบ่ อิ่มแฮงค่ะทุกคน ใส่บักพริก 2 เม็ด มื้อคืนนี่ลำไยซื้อตำซั่วมาทุกคน แต่ว่าลำไยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ซื้อมากินหลังเลิกงาน แซ่บแซ่บค่ะทุกคน ตำซั่วนะคะ เสียดายอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ แบบเฮามาฟ้าวๆนะคะทุกคน เฮาอยากแบบกินฟ้าวๆ เมื่อคืนนี้ก็เลิก 3 ทุ่ม ที่จริงก็เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าเพิ่นมีงานเนาะค่ะเนาะ งานล่องเรือชมพลุนะคะทุกคน ลำไยก็เลยต้องได้ไปซอย น้ำก็แซ่บๆ สุดยอดเลย กินอีหยังกัน บ่คือกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ เอ้ย กินอันนี้ละ ตำซั่วตำหยังเฮานี่ แซ่บแฮงค่ะทุกคน สุดยอดเลยมื้อนี้แบบ อุ้ย ตำซั่วนะคะ ใส่บักแตงก็แซ่บนะคะทุกคน ลำไยสิเฮ็ดจั่งซี้กินละบัดทีนี้ ปกติลำไยสิตำซั่วใส่บักหุ่งนะคะ ขนมจีนนะคะ ใส่บักหุ่ง คันบ่มีบักหุ่งก็มีแต่ขนมจีนอย่างเดียวจั่งซี้นะคุณ ซุมื้อนี้บักหุ่งเพิ่นก็หายากเนาะค่ะ คันไปตลาด ลำไยซื้อมาจั่งซี้ก็บ่ค่อยได้ตำ ตำเทื่อหนึ่ง บัดนี้เหลือ บัดนี้ลำไยก็แช่ตู้เย็นไว้จั่งซี้นะคะทุกคน บัดนี้ก็เน่า เน่าถิ่มนะคะทุกคน ลำไยก็เลยว่า ลองซื้อบักแตง บักแตงแล้วก็ห่อใส่ถุงพลาสติกไว้ ผักนี่กัน ที่จริงแล้วลำไยซื้อผักบุ้งมาไว้นำเลยค่ะ มีผักบุ้งแล้วก็ผักไอ้กวางตุ้งจีนน่ะแหมค่ะ แต่ว่าสองอันนั้นเน่า ว่าเฮาซื้อไว้เป็นอาทิตย์เนาะค่ะ แล้วเฮาก็ห่อใส่ถุง แต่ว่าเพิ่นก็เน่าง่ายเนาะ พวกผักบุ้งพวกหยังจั่งซี้ เหลือแต่ผักอันนี้แหละค่ะ ผักอันนี้ แต่ว่าก็เริ่มสิอันนี้แล้วนะคะ ลำไยก็เลยฟ้าวเอามากิน นี่แหละ คันว่าคันสิกินแล้วก็ไปซื้อเลยนะ ไคอยู่ แต่ว่าปกติแล้วผัดบ่ได้ตามกำหนดที่เฮาคิดไว้นะคะเนาะ ลางเทื่อเนาะ เพราะว่าลำไยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกิน ส่วนมากก็สิกินข้าวอยู่ที่ทำงานนะคะ เกือบสามมื้อเลยนะคะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน 20 นาทีแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย